นี่ น้องนุ่งที่ว่าเบิ่งอยู่บ่ควรเฮ็ดตามเด้อพฤติกรรมที่ว่าห้ามลอกเลียนแบบเจ็บได้อท่านผู้ชมเนาะอันนี้ถือว่าบ่ได้มีเวทอ๋อหัวน้ำเกือบโลท่านผู้ชมนี่เบิ่งแม่นี่ ปาดโธ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่านี่ ห้ามห้ามฮอกห้ามลอกเลียนแบบท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพานเผิงฟังไทยสบายดีพานเผิงฟังลาว สบายดีเมื่อทุกคนที่ว่าคำมาหับส้มซ่องของพานเผิงลาวตอนนี้อยู่เนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็พอกันตอนประมาณสิบโมงแล้วเด้สิบโมงปลายเนาะ อ่าทีมงานเพิ่นพาเข้ามาเอาบอลที่เพิ่นเห็นไว้ ที่ว่าข่อยโพสต์ลงเฟซได้ท่านผู้ชม ถือว่าเพิ่นเข้าไปก่อนแล้วเนาะ พานพรมเพิ่นมนเข้าไปป่าก่อนเลยเอ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาใหม่ก็ สำหรับช่องของพานเผิงลาวก็ บอกให้ท่านผู้ชมฮู้เลยเนาะเป็นช่องของการหาเพิงหามิมท่านผู้ชม ฤดูกาลนี่ก็ถือว่าเหมาะสมและการหาเพิงหามิมเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมอ่า อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้แน่แล้วก็กด กระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพานเพิงลาวลงให้เบิ่งให้เด้กิ้งๆอะไรกดกระดิ่งให้แน่ท่านผู้ชมเพื่อเป็นการ อ่าเติมกำลังใจให้ทางให้พานเพิงลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเอาไปชม บ่อนเพิ่งอยู่น้ำกันเลยท่านผู้ชมเว้าลายยาห้างเนาะ มามาลุ้นน้ำกันว่าห้างนี่มันสิใหญ่ส่ำห้างก่อนบ่เนาะ ทางเพิ่นว่าห้างนี่ มันสิ มันสิอยู่หกแน่เด้ บ่แม่นห้างเก่าหันมาเฮ็ดอยู่บ่นี่บ่จักเนาะบ่อนห้างข่อยเอาสุดก่อน พอบ่ได้เด้มันมี มันมีดอกไม้มันมีอาหารเนาะเอาแล้วมันก็บ่หนีจากบ่อนเก่าก็มีหรือว่าหนีก็หนีบ่ไกล บางห้างนี่อยู่กับคอนเก่าเลยก็มี อ่ะมาฮอดบ่อนมาเลย โอ้บ่แม่น บ่แม่นห้างเก่าหั่นบ่จัก
บ่บ่บ่
โอ้หัวน้ำ
เบิ่งรถ
คือว่ายาวคักอีหลี โอ้เห็นแล้วท่านผู้ชมนี่ มืดๆหน่อยหนึงเนาะโอ้ อ๋อตัวแนมจนบ่เห็นเลยทางนี้
ยืน ยืนเอาเลยเด้อตัวนี้เด้อ
เบิ่งทางนี้ก่อน ก็บ่สูงเนาะ โอ้หัวน้ำคือต้นนักแท้
ออกมาทางนี้เด้อเจ้า
โอ้ย อยู่หกเลย นี่แหละนี่ดำๆนี่ ช่วงปลายมือนี่ท่านผู้ชมนี่ ถือว่ามัน มันหกแห้งเนาะ อ่าซูมให้เบิ่งได้ซำนี่เด้อกล้องก็ถือว่า สุดความสามารถของมันและกล้องก็ได้ <laughs> เอา ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาก็ ถ้าติดตามเบิ่งว่าพานเพิ่งลาวสิเอามือเป่าจับเพิ่ง ให้เบิ่งคือเก่ามานี่เนาะ แล้วติดตามนำกันว่ามันมันสิตอดจักแม่สิถึกจักแม่ หรือว่า มันสิน่วมบ่หรือไรเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเครือลายซ้ำเบิ่งก็เด้อ เดี๋ยวขอเวลาเฮ็ดกระบองก่อนท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมกระบองเรียบร้อยเนาะ
เครื่องบ้านของบ้าน
ขนาดอยู่พื้น
ส่งเครื่องเขา
รับประกันสองคนได้อยู่พื้นนะพานพรมเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยเนาะ นี่
ผ่านพรมไม่เงา
เพิ่นและผู้เห็นนี่แหละนี่
ไม่งอดบ่เอาเลยไม่งอดไม่งอดที่ชัยบุรีไม่งอด
ถือว่าลายเต็มลายเต็มป่ามื้อนี้อย่าว่ากันเด้อ บ่แม่นมาออก ออกมาหา เรียกมาหยังดอกออกมาหารายได้เสริมนี่แหละ บ่ให้ว่าให้ว่ากันได้อท่านผู้ชมเส้นทางหาเงินของคนเฮามันต่างกันเนาะบางคนก็หา ใส่สมองบางคนก็ใส่เหือแห้งคือพวกเฮานี่ใส่เหือใส่แห้งได้นี่ โอเคขึ้นไปพ้อกันอยู่เทิงพุ่นแล้วเว้าหลายอย่าห่างเรียบร้อยท่านผู้ชมอัปเดตให้เบิ่ง เฮ้ย อืม เกือบแม่มันต่ำตาเนาะ เออโคถือควันเรียบร้อยเพิ่งห้างท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งหัวน้ำกันนะ คือสิมีอยู่บ่จักน้อยหนึงเนาะเดี๋ยวสิขอขึ้นสำรวจก่อน ขึ้นไปแล้วก็ สิเบิ่งหัวน้ำ คันมีหัวน้ำก็สิตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งคันบ่มีแล้วก็ บางเทื่อก็สิได้ปาดลงไปอัปเดตอยู่ลุ่มเด้อท่านผู้ชม อุ้ย เว้าหลายอย่าห่าง ลงก่อน ลงก่อนพอวะ พอขึ้นก่อน พอลำไปลำมาได้เดี๋ยวไก่แห้งอะหลี โอ้ยเสียดายเด้หังบักใหญ่หนึ่งท่านผู้ชมเอ้ย แม่นเอาตอนประมาณสองอาทิตย์ก่อนหันพอดีท่านผู้ชมอันนี้โอ้ยห่างแห้งอะหลี บ่เหลือจักดีเลยน้ำก็บ่เหลือจักแก้วเอ็มร้อยซ้ำเนาะ โอ้ยลูกตายหายขี้อยู่นี่ เอ้า ไม่ยังกับไปหาหังต่อไปพุ่นละยังอีกหังหนึ่งพุ่นละยังอีกหังหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าหังนี่ถือว่าลุบแล้วเนาะบ่ได้หยังเลยหัวน้ำบ่มีหยัง หัวน้ำถือว่าเบิดแล้วท่านผู้ชมไปบ่มีหยัง เดี๋ยวจะขอปาดก่อนบ่ได้ตั้งกล้องเด้อเดี๋ยวสิไปตั้งกล้องให้เบิ่งหังที่สองพุ่นละมันเป็นอะไรเนาะ อันนี้มัน บ่มีบ่อนตั้งกล้องท่านผู้ชม เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิขอจับ แม่ให้มัน ให้ <laughs> จับแม่มันให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่าเนาะว่าผิดผิดถูกโอเค อ่ามือล้วนๆเลยเนาะบ่ได้มีหยังเดี๋ยวสิจับให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนี่ นี่ น้องนุ่งที่ว่าเบิ่งอยู่บ่ควรเฮ็ดตามเด้อพฤติกรรมที่ว่าห้ามลอกเลียนแบบเจ็บเด้อท่านผู้ชมเนาะอันนี้ถือว่าบ่ได้มีเวทมนต์คาถาหรือผู้สั่งดอกเนาะ ฮะขอปาดหัวน้ำหน่อยหนึงแล้วก็ลงอ่าโอเคท่านผู้ชม ปาดหางลงเรียบร้อยเนาะอันนี้แต่งค้อนให้เพิ่นอยู่ใหม่บางเทื่อบางเทื่อปีหน้าหรือว่าฤดูกาลหน้าเพิ่นมาอยู่ใหม่อีก โอ้หังหังบักไงหนึ่งเสียดายเด้กระบองยังเหลือบักหลายเดียวคอไปเอาหังที่สองเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งว่า อ่ามันสิเป็นจังไดบ่ว่าสิห่างคือเก่าอีกตัวนั้นขอปาดลงไปเลยท่านผู้ชมนางน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็สิเอา อ่าเมื่อต้มเห็ดเทียน พอได้ อ่าเห็ดเทียนไว้ใต้ได้หยังยามไฟฟ้าดับโอเค ไปพ้อกันหังที่สองมาแล้วท่านผู้ชมอ่ามันเห็ดกินให้แม่หนึ่งเพิ่งหังอยู่นะท่านผู้ชมย่างมาสิไปเอาหังที่สองนะพอดีมาเห็นนิ่มอยู่นี่ เห็นอยู่แม่มันออกหากินดอกหยางยบอยู่ทางพวกนี้พอดีย่างมาเห็นกกชุมพอ อยู่นี่โลดนี่หัวน้ำป๊อโถ ใหญ่กว่าเพิ่งก็ดีบ่จักเนาะ
อืม
เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งกล้องหลังก็ได้น้ำบักใหญ่หนึ่งท่านผู้ชม
ว่า
โอ้ เบิ่งหังนี่ก็ฮู้เนาะเบิ่งหัวน้ำนี่เบิ่งทางลุ่มไปนี่ฮู้จักโลดนี่โอ้ อ๋อโถ อ๋อทางข้างให้กระเต็กผู้ อย่าว่าได้ใหญ่แต่ใหญ่แต่ทรงนี่คือบัดหัวน้ำบ่มีอะ
กองตัดเอาแล้วนี่
เออ โอเค เบิ่ง โอ้เนาะ สิให้ พานพรมเพิ่นตั้งจับกล้องให้บ่ บ่ขอมันต่ำลงมาก็นี่นะหนึ่งนี่ไม่ยากหรอก ต้องต้องใส่ ต้องใส่ตัวซอยสามคนเลย ให้เพิ่นดึงอยู่ลุ่ม
หวานหวาน
อ๋อหัวน้ำเกือบโลท่านผู้ชมนี่เบิ่งแม่นี่ ปาดโถ โอเคเดี๋ยวจะขอแต่ง แต่งค้อนใส่ถุงยางแล้วก็ไปเอาหังที่สองกันต่อเนาะไปเอาเพิ่งหังที่สองกันต่อ มาพ้อกันหังที่สามท่านผู้ชมเฮ็ดกระบองแล้วเรียบร้อยนี่ อันเพิ่งหังที่สองใช่ไหม
บ้องใหญ่
หังที่สอง แต่ว่าได้สาม
บ้องใหญ่แต่ตัวนี้นะ
ได้สามได้สามหังมิมหังหนึ่งได้แล้วเนาะยังหังหนึ่งหังเพิ่งเดียวพูดละทั้งหน้าเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะอันนี้กล้อง กล้องกล้องหน้า โอ้บ่เห็นเด้อ กล้องหน้านี่บ่ได้เอาให้เบิ่งกล้องหลังเอานี่เด้อ หังบ่ใหญ่ดอกเพิ่งยังเอิ้นเพิ่งหำงัวนะ จักรูปทรงมันก็สียาวๆย่อนๆลงไปนิดนึงบางเทื่อหัวน้ำมดหังก็มีบ่จัก เสียดายหังบางทีนี่บ่ได้หยังท่านผู้ชมได้แต่ ได้แต่ห่างๆมันมาต้มเฮ็ดเทียนนั่นแหละโอเคขึ้นกันง่ายๆหนึ่งดอกนี่ประมาณ สองสาม เมตรนี่ ขึ้นไปนี้ไปยืนอยู่หัน ตั้งกล้องตั้งหยังก็พูดและคันว่ามัน มีหัวน้ำหัวในก็ขึ้นไปตั้งอยู่เทิงท่านผู้ชม โอ้ยคือกันเลยนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นะ น้ำใช้น้ำน้อยเดียวหนึ่ง ได้บ่ ได้บ่จอกหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้โหย เบิ่งให้ให้เบิ่งกล้องหลังก่อน อ้าวกูย อ้าว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก้านี่ ห้ามห้ามหอกห้ามลอกเลียนแบบท่านผู้ชม พฤติกรรมแบบ อันตรายเด้อ ถ้าว่าบ่ได้รับการฝึกฝนหรือว่า รู้วิธีป้องกันที่ว่าถูกต้อง มันจะเจ็บได้ท่านผู้ชมได้ โอเคเดี๋ยว จะขอป้านหัวน้ำ อ่ะโอเคท่านผู้ชม ตั้งกล้องเรียบร้อยเนาะ อันเด้ ไม่ <laughs> ใครแต่บ่ขึ้นมัดโตโอ้ยเกือบตกลงไม้ท่านผู้ชมเอ้ย ไปเหยียบไม้โดก อ้าวโอ้ย ตกลงไม้ก็ช่วยแล้ว ถึงบ่ได้ฮอดบ่ได้ฮอดโล มาตกลงไม้ย้อนลุกเลย อ้าว หาบอลหอยก่อนเด้อ หาบอลหอยกระบองก่อนนะ หัวน้ำน้อยๆโอ้ย โอ้มีแต่ไม่มีแต่ไม่โดกเด้อ ขอปาดหางก่อน โอ้ยลุกอีหลีมัน หัวน้ำมันก็ได้ น้อยเดียว อันนี้ก็มีเกสรติดมาหน่อยหนึง อันนี้หังท่านผู้ชมมีเกสรติดมาหน่อยหนึง แล้วก็มีน้ำติดมาพร้อมนี่ โอ้มีน้ำพร้อมเด้ออยู่นี่เด้อ เบิ่งปาดเอาก่อนมันสิ มันสิเสียของ เฮ้ยลุบลุบ อ้าว ก้อนทมิตหัวน้ำน้อยๆเดียวนี่แหละ เธอมันติดมากับหังเลย อ้าวก้อนที่สองอยู่ที่ละบัดนี้ มาเบิ่งน้ำกัน ที่เป็นอะไรท่านผู้ชมเลย
โอ้มันก็หยอดน้ำใส่น้ำเลย
โอ้ยหัวน้ำ นี่ได้เท่านี้ท่านผู้ชมหัวน้ำ ห่างนี่ครับเนาะ โอ้ยปิดตาข้างเดียวนี่ได้เท่าข้างนี่แหละ โอเคท่านผู้ชมขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่จนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆให้แน่เนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพานเมืองลาวลงให้เบิ่ง อ่ะ ได้น้อยเดียวนี่ท่านผู้ชม ได้มาเรียบร้อยเดี๋ยวจะขอปิดคลิปเลยได้เนาะ อ่าขอบใจท่านผู้ชมที่ อ่าเข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะตั้งแต่ห้างที่หนึ่งที่ว่าห้างๆนั่นแหละต่อมาก็เป็นเอามิมเนาะวางกินนี่แล้วก็ต่อมาก็ห้างที่สองนี้นี่กับเมื่อตอนนี้แหละมื้อนี้ที่ว่าเป็นการออกเอามิมที่เอาเพิ่งที่ว่าเห็นไว้เมื่อวานเมื่อคืนพุ่นละ ที่ว่า มีแต่ลงละเมื่อแล้วสิเลาะหาเบิ่งว่ามันสิพอจังห้างถ้าว่าพอแล้วก็สิอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าดังกิ้งๆเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพานเผิงลาวลงให้เบิ่งอ่าพ้อกันใหม่กับพานเผิงลาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี